อ่านะคะเขาบอกว่าแจกันทรงกระบอก แจกันทรงกระบอกใบหนึ่งนะคะ สูง ยี่สิบห้า เซน ความสูงนะคะ ยี่สิบห้า เซนนะคะ และมีพื้นที่ผิวด้านกว้างนะคะ พื้นที่ผิวด้านกว้าง คือตรงนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ลูกบาศก์เซนนะคะ อ่า ไม่ใช่ลูกบาศก์เซน ตารางเซนติเมตรนะคะ ซี เอ็ม กำลังสอง ก็เลยถามว่าแล้วแจกันใบนี้มีพื้นที่ฐานกี่ตารางเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ พื้นที่ผิวด้านกว้างนะคะ ก็คืออะไร ความยาวของมันเท่าไหร่ เท่า เอ่อ กว้างเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ เพราะเรา นะคะ เราก็จะกางมันออกมาแบบนี้นะ ตรงนี้คือ ยี่สิบห้า ละ แต่ตรงนี้เราไม่ทราบนะคะ เราไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะคะ แต่พื้นที่ตรงนี้เป็น เท่ากับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวด้านกว้างเท่ากับอะไร x คูณกับ ยี่สิบห้า ถูกไหมคะ อ่า มีค่าเท่ากับ หนึ่งสี่หนึ่งสาม นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการหา x นะคะ ก็คือเอา หนึ่งสี่หนึ่งสาม เนี่ยมาส่วนด้วย ยี่สิบห้า นะคะ แล้วมันก็จะเป็นอะไร ความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ที่ต้องโยงมาเรื่องรัศมี เพราะว่าเขาถามว่าพื้นที่ฐานเท่าไหร่ เราต้องหารัศมีให้ได้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่สนใจ x ละ เพราะว่า x มันคือ สอง พาย r นี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหา r ค่ะ หา r ก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งสาม ส่วน ยี่สิบห้า ใช่ไหม คูณด้วยอะไร สอง ก็เป็น หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย หนึ่งส่วนพาย ถูกไหมคะ อืม หนึ่งสี่หนึ่งสาม ส่วน ยี่สิบห้า คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย หนึ่งส่วนพาย พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็จะเป็น เจ็ดส่วนยี่สิบสอง อ่า ทำอะไรกับมันได้บ้างนะ หนึ่งสี่หนึ่งสาม นะคะ คูณ เจ็ด หาร ยี่สิบห้า หาร สอง หาร ยี่สิบสอง อูตัวเลขออกมา แปดจุดเก้าเก้าหนึ่งแปด นะคะ r เท่ากับ แปดจุดเก้าเก้าหนึ่งแปด แล้วก็หาพื้นที่ฐาน เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ พาย r กำลังสอง นะ พายก็คือ อ่า ทีนี้มันทศนิยม แล้วก็ต้องทศนิยมต่อไป แปดจุดเก้าเก้าหนึ่งแปด ยกกำลังสอง นะคะ คูณกับ แปดจุดเก้าเก้าหนึ่งแปด คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สองห้าสามจุดแปดเจ็ดเจ็ด เป็นพื้นที่ฐานหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ อันนี้เป็นคำตอบค่ะ